สวัสดีครับ โว้ โอ้โห อย่างนี้ใครจะตามทันเนี่ย ถอดลูก ไว้ที่บ้าน เอาตัวแม่ มาบรรทุกดินทำถนนหนทางครับ นี่คือทีมงานแบงค์ทรัพย์ทรายทอง เป็นฝั่งของพี่ออยครับเปิดหัว แรงๆโหดๆ ขอความมันรับประกันครับ เนี่ย เบิร์นตัดสับระเบิดกันให้เลย ภารกิจทำถนนหนทางที่บ่อทรายของ แบงค์ทรัพย์ทรายทองครับ น้องชายนี่ก็โหด ไม่แพ้พี่ชายนะเนี่ย พี่ออย ช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ การนำดิน เข้ามาเท ทำทาง มี ฝั่งของเสี่ยอุ้ย ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี คอยเคลียร์เส้นทาง ตั้งแต่แมปมานี่โอ้โหขับมันเลยนะพี่ออย <laughs> ฮะ <laughs> ไม่รู้พี่ชายกับน้องชายใครขับแรงกว่ากันนะเนี่ย ไม่สู้พี่ไม่สู้เสี่ยแบงค์หรอ <laughs> เดี๋ยวทำถนนเสร็จก็ เอาทรายออกไปครับเนี่ยกองด้านหลังเนี่ยไปเทให้กับเรือดูดด้านนู้น โน่นครับยักษ์เขียวจอมพลังรออยู่ ฝั่งนู้น แล้วก็มี สองร้อยซีละ พิโกะ ยืนรอ ช่วงนี้เราทำถนนก่อน ใครตักดินให้อ่ะพี่ออย พี่ต้นป่ะอ๋อ ฝั่งของพี่ต้นนะครับตักดินให้ซานนี่ เอส วาย สองศูนย์ห้า เอช ดี พี ซี สมาชิกใหม่ของแบงค์ทรัพย์ทรายทอง งานนี้ระเบิดความมันกันที่บ่อ นะครับบ้านงิ้วเทศบาลตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ หลบทางก่อนเสียอุ้ย แท็กเตอร์กับเกรเดอร์ อยู่ที่ ชายแดนไทยกัมพูชา นะครับไปทำภารกิจให้กับพี่ทหาร หุ้มเกาะไปอย่างดีนะครับอยู่กับพี่กันจอมพลัง ก็ ใช้ไมโครแหละเคลียร์ทางเกตทางเอา ถ้าแท็กเตอร์กับเกรเดอร์อยู่นี่มันแน่นอนครับ เอาทรายไปด้วยเลยไหมเนี่ย เอาทรายออกไปด้วยเลยไหมเนี่ย ดินมาเทแล้วก็เดี๋ยวเอาทรายออกไปด้วย เนี่ยเขากำลังจะขึ้นไปแล้ว ทรายก็ไปเทให้เรือดูด เทลงน้ำให้เรือดูดเรือดูดก็จะดูดขึ้นมาใส่หลุมก็จะผ่านเป็นการผ่านกรรมวิธีการล้างครับ อีซู เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ แบงค์ทรัพย์ทรายทอง เอาพร้อม ไปพี่ออยรับทรายออกไป ปล่อยตัว ลื่นหน่อยครับลื่นหน่อย นี่สบายๆเลย พี่ออย ต่อไปพี่สมชาย นี่ดินยังมีดินครับ เดี๋ยวถอยเอาดินมาเทก่อน ดันเข้ามา เอาละ ได้ที่ โน่นครับฝั่งของพี่ออยครับวิ่งไปแล้ว ก็ไปเทโน่นเรือดูดทรายอยู่ด้านหลัง ตรงกองทรายขาวๆนั่นแหละครับก็มีพี่โก้รอรออยู่สองร้อยซี ซานี่ทั้งบ่อละครับ สำหรับรถขุดของเสี่ยแบงค์ โน่นครับเทแล้วครับพี่ออย โน่นเลย เทลงหลุม แล้วเรือก็จะดูดนะเรืออยู่ตรงนั้นแหละ ยักษ์เขียวจอมพลัง คราวนี้ก็จะวิ่งวนกัน ก็มีสิบล้อที่วิ่งของบ่อ ของเสี่ยแบงค์เองอะสามคันครับ เดินเกียร์เดินย่ำเดินบด บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ คราวนี้ ดินดินน่ะพอแล้วต่อไปก็คือ การรับทรายอย่างเดียว รับทรายออกไปอย่างเดียว เว้นแต่ว่าตรงไหนถนนมันจะยุบมันจะอะไรก็ค่อยเอาดินมาเสริม แต่ว่าฝั่งกองนี้ยังไม่ได้เกลี่ย อ่าเดี๋ยว เสี่ยอุ้ยเขาก็จะเดินมาเกลี่ย แล้วค่อยเป็นชุดรถสิบล้อวิ่งรับทรายยาวๆ ก็พักกันไว้ก่อนละครับ ช่วงนี้ก็ให้เสี่ยอุ้ยเขาเคลียร์ถนนไป อีกสักรอบหนึ่งก่อน แล้วค่อยกลับมาชมกันต่อ บ่อแบงค์ทรัพย์ทรายทองการันตีความมัน สวัสดีครับ